งนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเขียวลายๆเขาก็จะมีความแบบสีผสมกันไปเนาะจะเป็นแบบธรรมชาตินะคะคุณพี่ขา
ไม่ใช่ตอนนี้ 68อ่ะมันไม่มีแล้วเนี่ย
นี่เลย นี่เลยค่ะ พี่นนท์นะคะ อยากได้โปรพระแก้วองค์เล็กหยกเขียว อยากได้โปรพระแก้วองค์เล็กหยกเขียว พี่นนท์บอก
168ต้องดูที่ร้านอ่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าต้องดูที่ร้านเนาะพี่นนท์นะถ้าไซส์จะเล็กกว่าหน้าตัก3นิ้วใช่ไหมพี่นนท์ถ้าหน้าตักจะเล็กกว่า3นิ้วเนี่ย พี่นนท์นะคะ ทักมาตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่นนท์ขาถ้าพี่ตรงหน้าไลฟ์เนี่ยจะอยู่ที่หน้าตัก3นิ้วนะคะ ทุกองค์นะจะอยู่ที่หน้าตัก3นิ้วนะพี่นนท์นะแต่ถ้าพี่นนท์อยากได้เล็กกว่าหน้าตัก3นิ้วนะพี่นนท์ทักมาตรงนี้เนาะเพราะว่าจะอยู่ที่หน้าร้านนะคะ พี่นนท์ขาถ้าอยากได้เล็กกว่าหน้าตัก3นิ้วทักมาตรงมังกรหยกได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะโอเค พี่ลุงนะหยกจะมีหลายสีเนาะส่วนมากเขาจะดูกันที่เกรดนะคะ พี่นกเนาะส่วนสีเนี่ยจะมาเป็นอันดับ2นะสีหมองหยกแล้วถ้าเป็นแบบกำไลสีหมองแต่ว่าหยกเกรดสวยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ พี่น